สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้อุปกรณ์ Stretch Trainer นะครับซึ่ง ทุกคนที่อยู่ในยิมจำเป็นต้องใช้ให้มันเป็นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กับเราหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีอาการตึงตัวของกล้ามเนื้ออยู่แล้วครับสามารถใช้เป็นตัวยืดกล้ามเนื้อในช่วงก่อนที่จะฝึกได้แต่ว่าต้องทำสั้นๆเท่านั้นนะครับวิธีการครับผมไม่ยากเลยครับผมโดยที่มันจะมีตัวของด้ามจับอยู่ใช่ไหมจะมีด้านบนกลางและล่างครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณต้องการที่จะยืดกล้ามเนื้อให้มีประสิทธิภาพส่วนใหญ่แล้วผมจะแนะนำให้จับตัวก้านด้านล่างนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องของ movement หรือว่ามีอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อมากๆครับสามารถใช้ก้านตรงกลางหรือก้านด้านบนได้นะครับโดยวิธีการที่ผมจะสาธิตคือผมจะใช้ก้านด้านล่างก่อนเนาะนะครับโดยท่าแรกครับเราจะทำการยืดหลังส่วนล่างกันนะครับผมสำหรับการที่ฝึกเสร็จแล้วนะครับโดยที่เราจะเอาเท้านะครับวางไว้บนตัวเหยียบตรงนี้นะครับและเอาต้นขาด้านหน้าและเอาหน้าแข้งของเราครับผมวางไว้ตรงเบาะนะครับเสร็จแล้วเราจะอยู่ในท่าตำแหน่งที่เราจะพร้อมสำหรับการยืดใช่ไหมครับมือจับตัวของด้ามจับไว้ให้มั่นนะครับเสร็จแล้วเราจะค่อยๆโน้มตัวลงนะครับ จังหวะเตรียมเนี่ยหายใจเข้านะครับจังหวะทิ้งตัวลงหายใจออกนะครับ และยืดลงไปให้สุดครับผมนะครับ หายใจเข้าลึกนะครับและหายใจออกยาวท่านี้จะทำให้หลังส่วนล่างของเรานะครับผมมีการคลายตัวออกจะมีการยืดเหยียดออกนั่นเองครับดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังนะครับผม ทิ้งไว้นะครับตั้งแต่15ถึง20หรือ30วินาทีครับจับให้มั่นนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณปล่อยมือเนี่ยนะครับหงายท้องแน่นอนนะครับผมจังหวะผ่อนเนี่ยนะครับคือก็หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว แบบนี้นะครับทำให้กล้ามเนื้อของเรามีการคลายตัวออกนะครับผมพอเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาครับโดยที่เราจะทำเป็นจำนวนรอบคือ 2-3 รอบรอบละ 15-30 วินาทีนั่นเองครับนี่คือมุมที่ 1 ในการยืดนะครับมาในมุมที่2ครับผมก็คือการยืดแฮมสตริงครับวิธีการง่ายๆเลยเพียงแค่เราเอาขานะครับผมวางไว้ตรงด้านหน้าเบาะลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเหยียดปลายเท้าออกเสร็จแล้วเหยียดขาออกนะครับมือยังคงจับด้ามจับเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆโน้มตัวลงครับผมจังหวะเตรียมเนี่ยหายใจเข้าเสมอนะครับจังหวะทิ้งตัวลงไปหายใจออกนะครับค่อยๆยืดตัวลงไปครับ คุณจะรู้สึกถึงการยืดตัวของกล้ามเนื้อแฮมสตริงคือต้นขาด้านหลังของคุณนะครับผมมันจะมีอาการยืดนะครับ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่คุณจะไปไหวนะครับ โดยที่คุณยังคงต้องหายใจอยู่ตลอดเวลานะครับหายใจเข้าลึกนะครับ หายใจออกยาว ทุกครั้งที่เราหายใจออกยาวครับกล้ามเนื้อจะมีการคลายตัวออกนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยครับรู้สึกสบายขึ้นเนาะนะครับ พอถึงจุดตำแหน่งที่มันสุดแล้วนะครับผมคือคุณยืดได้สุดแล้วนะครับคือทิ้งไว้นะครับ15ถึง30วินาทีครับ ก้มศีรษะลงนะครับอย่างแหงนหน้าขึ้นมานะก้มศีรษะลงนะครับ แบบนี้นะครับผม สมมติผมทำครบแล้ว30วินาทีผมก็จะกลับมานะครับ และผมจะสลับขาจากข้างขวามาเป็นข้างซ้ายนะครับ วางและโน้มตัวลงไปครับ ท่านี้ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อแฮมสตริงหรือว่าต้นขาด้านหลังเนี่ยครับมีการคลายตัวแล้วเราจะรู้สึกสบายขึ้นนะครับตัวจะไม่ตึงเนาะนะครับ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ฝึก cardio เสร็จมาใหม่ๆนะครับผมควรที่จะยืดเลยแหละนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยไม่เจอกับปัญหาเรื่องของอาการกล้ามเนื้อหดสั้นเวลาที่คุณกลับบ้านไปนะครับมันจะไม่ตัวตึงนั่นเองเนาะ เมื่อครบเวลาแล้วก็กลับมาครับโดยที่เราทำเป็นจำนวนรอบคือ 2-3 รอบเหมือนกันครับผมจำนวนเวลานะครับที่เราจะใช้ฝึกนะครับคือ 15-30 วินาทีต่อรอบนั่นเองครับต่อมานะครับผมคือจะเป็นการยืดนะครับตัวของต้นขาด้านในนะครับผมก็คือตัวของ groin นั่นเองเนาะนะครับวิธีการคือเราจะเอาเท้าของเรานะครับผมมาประกบไว้นะครับลักษณะนี้ครับจะทำให้ต้นขาด้านในเนี่ยของเราเนี่ยมันมีการคลายตัวออกเนาะนะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้านะครับและค่อยๆทิ้งตัวลงไป นะครับ หายใจออกนะครับ ทิ้งตัวไว้สักพักนะครับผม 15-30 วินาทีครับคุณจะรู้สึกถึงการยืดตัวของกล้ามเนื้อต้นขาด้านในของคุณเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งหลายๆคนครับผมนะมีปัญหาตรงนี้คือไม่เคยยืดมาก่อนเลยครับตัวนี้นะครับจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะคลายกล้ามเนื้อในส่วนของต้นขาด้านในได้นะครับ ซึ่งดีมากๆเนาะนะครับ เหมือนเดิมครับทิ้งไว้ 15-30 วินาทีครับ เมื่อทำครบเวลาแล้วให้คลายตัวออกนะครับผมแล้วก็หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสัก 2-3 ครั้งแล้วก็กลับไปใหม่นะครับ แบบนี้เนาะนะครับ ทำเป็นจำนวน 2-3 รอบครับผมก็จะช่วยให้ตัวของกล้ามเนื้อต้นขาด้านในเนี่ยนะครับมันมีอาการคลายตัวออกนะครับทีนี้นะครับผมจะบอกวิธีการฝึกการยืดกล้ามเนื้อสะโพกและก้นครับโดยการที่เรานะผมจะเอาขากลับไปสอดไว้ที่ตัวของเบาะเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเราจะเอาขานะครับมาอยู่ในท่านั่งไขว่ห้างลักษณะนี้นะครับผมหนึ่งข้างก่อนนะครับอันนี้คือผมจะยืดสะโพกแล้วก็ก้นด้านซ้ายของผมนะครับวิธีการคือเราจะจับ ตัวของ handle ให้มั่นไว้นะครับเสร็จแล้วโน้มตัวลงมานะครับพยายามให้ต้นขาพยายามให้ตัวของหน้าแข้งของเรานะครับผมอยู่ใกล้กับอกของเราให้มากที่สุดนะครับลงนะครับ นะครับ จังหวะเตรียมหายใจเข้านะจังหวะยืดหายใจออกยาวๆครับ แบบนี้นะครับผม คุณจะรู้สึกถึงการยืดของกล้ามเนื้อก้นแล้วก็สะโพกอย่างมากเลยทีเดียวครับ ทิ้งไว้ 15-30 วินาทีเหมือนเดิมครับก้มศีรษะลงเนาะนะครับ พอทำครบเวลาแล้วกลับมาในตำแหน่งเดิมนะครับและเปลี่ยนข้างนะครับ ไขว้ใหม่ แล้วก็โน้มตัวลงไปใหม่นะครับผมทิ้งไว้นะครับ 15-30 วินาทีทำ 2-3 รอบครับจะเป็นการช่วยทำให้ตัวของสะโพกแล้วก็ก้นของคุณเนี่ยมันมีการคลายตัวได้มากๆครับซึ่งหลายคนไม่ทราบนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อก้นมากๆเนี่ยอาการปวดหลังก็จะเกิดขึ้นได้ครับดังนั้นควรต้องยืดในท่านี้นะครับผมอันนี้คือจะเป็นการยืดเบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้อุปกรณ์ Stretch Trainer ครับผมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครับที่มีอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อเนาะนะครับ